สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับเต้นะครับผมก็วันนี้นะครับเต้จะมาทำเมนูง่ายๆนะครับซึ่งเป็นเมนูที่เต้บอกเลยว่าทานบ่อยมากๆเลยนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเต้เนี่ยเต้จะเป็นคนหนึ่งที่นอนดึกแค่ไหนจะต้องตื่นมากิน breakfast ให้ได้ครับผมเต้เป็นคนที่ชอบทาน breakfast โรงแรมมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ชอบทานแบบแซนด์วิชแฮมไส้กรอกขนมปังอะไรอย่างเงี้ยไข่ดาวนะครับผมคือชอบทานมากๆช่วงที่โควิดนะครับผมก็ค่อนข้างหาทานอะไรยากพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็ด้วยความที่เต้เนี่ยต้องไปทำธุระอยู่ที่ขอนแก่นทำให้บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถมีคนทำอาหารให้อะไรเงี้ยจะเป็นเมนูหนึ่งที่ทานบ่อยมากๆเลยนะครับผมนั่นก็คือนี่แซนด์วิชนั่นเองนะครับเต้อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนนะครับผมว่าเนี่ยเราอยู่บ้านหรือว่าช่วงกักตัวหรืออะไรเนี่ยเราก็สามารถทานได้นะครับผมถึงช่วงนี้เนี่ยจะไม่ได้ล็อกดาวน์แล้วนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ได้สารอาหารครบด้วย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับอันนี้นะครับเรามาเริ่มจากขนมปังนะครับแล้วก็ อันนี้คือแฮม ผักสลัดนั่นเองครับผมและนี่นะครับก็เป็นชีสนะครับที่ใครเนี่ยชอบทานชีสก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้นะครับผมและนี่ก็คือวัตถุดิบนะครับซึ่งหาได้ง่ายๆนะครับผมเต้พยายามจะหาวัตถุดิบที่เราทุกคนเนี่ยสามารถซื้อได้ง่ายตามมินิมาร์ทซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านี่ครับอันนี้เราจะเรียงได้ตามใจชอบเลยนะครับผม ไม่ต้องถามนะครับผมว่าระหว่างที่เขาล็อกดาวน์หรือกักตัวเนี่ยเมนูนี้เนี่ยเต้ทานบ่อยแค่ไหนนะฮะเกือบทุกวันนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแต่ว่าจริงๆเนี่ยเต้จะมีบางทีเอามีปลากระป๋องด้วยบางทีก็เป็นทูน่าหรือว่าบางทีเราก็อาจจะทำเป็นไข่ดาวไข่ไข่เจียวหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ชอบเลยนะครับอ่ะค่อยๆประกบไปง่ายๆนะครับ ปึ๊บ take สอง take สองเราเอ้ยกินได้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  อ่าเหมือน double McFish นะครับอันนี้ double แฮมเข้าไปเลยนะครับผม หรือว่าใครนะครับที่ชอบทานซอสนะครับหรือว่าแบบซอสมะเขือเทศซอสสลัดซอสอะไรก็ใส่ได้นะครับตามใจชอบเลยนะครับ อ่าโอเคครับนี่นะฮะก็คือ breakfast ของเต้ที่เต้กินเกือบทุกวันเลยนะครับผมอ่ะไหนๆเราเราได้ทำแล้วนะครับขออนุญาตทำแซนด์วิชไก่เพิ่มอีกอันหนึ่งแล้วกันเนาะ ง่ายไหมครับง่ายมากนะครับทีนี้คำอาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะฮะตัดสักครึ่งหนึ่งก็ยังดี อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผมกับคลับแซนด์วิชของเต้นะครับเมนูง่ายๆนะครับผมที่ทุกคนสามารถทำได้ที่บ้านเลยนะครับผมแล้วก็ยิ่งช่วงนี้นะครับช่วงที่เราแบบว่าออกไปไหนไม่ค่อยได้ หรือว่าเราเนี่ยไม่อยากจะออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็สามารถเอาซื้อมาเก็บไว้แล้วก็ทำตอนเช้ากินได้กับกาแฟนะอะไรอย่างงี้ได้นะครับผมลืมอะไรไปหรือเปล่าครับยังไม่ได้ชิมผลงานตัวเองเลยแต่ผมเนี่ยมาทั้งทีเนี่ยจะมาชิมธรรมดาธรรมดามันก็ไม่ได้มันต้องแบ่งเพื่อนชิม
กินได้ใช่ไหมครับ กินได้ใช่ไหม
<laughs> กินได้ครับกินได้
ชนชนเอ
อ่า
ของดีของอร่อย
ฮะเซมาเซ
เสียเสีย
เราเจอกัน อี พี หน้า
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ
อาหารแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว
เอาไม่มี ขอบคุณนะครับเจอกันครับ